โยโย่ สวัสดีครับ คือว่า ต้องกราบขออภัยด้วยเรื่อง ระบบเสียงนะครับ เพราะว่ามันเลือกอัดได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคือ อันนี้เป็นคลิปแรกผมเลยอยากคุยกับทุกคนสักหน่อย คือว่า วันนี้เรามาเล่น Plants vs Zombies กัน และซึ่งใช่ผมเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น ใช่ผมอยากทำให้มันหรรษาดีนะไม่มีอะไรหรอก มาเล่นเลยตามปกติ คลิปแรกก็ ที่อยากพูดอย่างนี้ด้วย แล้วก็เล่นไปพูดไปด้วย อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกม แต่คือแรงบันดาลใจผมมาจากช่อง ของพี่ชาคอน ซึ่งผมได้ดูคลิปพี่แกแล้วมันรู้สึกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดี
The zombies are coming.
ผมก็พูดไม่เก่งซะด้วยสิ แต่แบบว่าไม่รู้สิว่าจะพูดอะไรด้วย ใช่ และตอนนี้เราก็อัดกันอยู่ตอน5 ทุ่ม มันไม่มีสคริปต์จริงๆเหรอเอาตามตรง Oh shit
The zombies are coming.
เอาจริงดิต้องมานั่งเล่นตั้งแต่ต้นเนี่ยนะ เบลอ เอาเป็นว่า คือคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่า เอาไงดี อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนอยากเห็นเกมคลิปแนวไหนล่ะครับ คือ แต่ผมไม่มีพวกคอมโน้ตบุ๊กหรือ อะไรนะ พวกเกมลง PC และได้โปรดอย่าขออะไรนอกเหนือจากนั้น เพราะว่าผมลง mod ไม่เป็น ใช่ พูดจากใจตามตรงเลยคือผมลง mod ไม่เป็น ส่วน คือซอมบี้ภาคแรกก็เล่นนะแต่แบบว่า นั่นแหละครับไฟล์เสีย ใช่ไฟล์เสียไฟล์ในเครื่องนี้เสีย แล้วคือแบบว่าเซ็ง ก็เลยหันมาอัดภาค2แทน อยากเห็นคลิปแนวไหนแล้วครับผมมีเกม FNAF ภาค6กับภาค5ซึ่งภาค5ขอบายเพราะว่ามันวุ่นวายสุดๆแต่ภาค6พอได้อยู่ พอได้อยู่ผมพอเล่นได้อยู่นิดหน่อย ถ้าอยากจะดูก็ ผมอาจจะต้องรอโทรศัพท์เครื่องหลักซ่อมเสร็จหรืออาจจะเล่นในเครื่องนี้ก็ได้ ไม่รู้สิ ทางใดสักทางหนึ่งมั้ง อ๋อใช่แล้วคลิปผมก็จะไม่มีการตัดต่อเพราะ พื้นที่เต็ม และตัดต่อไม่เป็น รวมถึง ทำไม่ได้เรื่องด้วยเคยลองทำแล้วแต่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ นั่นคือสาเหตุที่ผมเลือกจะไม่ตัดต่อและจะอัดเป็นคลิปเดียวยาวๆมากกว่า ก็ใช่มันอาจจะดูน่าเบื่อและนานไปหน่อยแต่ผมขอบอกเลยว่าผมพอใจกับมันมาก ฮะ มาทรยศ <coughs> คือเอาเป็นว่าผมแบบว่าว่าไงเดี๋ยว ผมตัดต่อไม่เป็นไม่มีคนทำให้ พื้นที่เต็ม ตัดต่อไม่ได้เรื่อง3อย่างนี้ ได้รวมกันเป็นผมนั่นเอง ก็คือความหมาย ทำไม่ได้เรื่อง ทำไม่ได้เรื่องสักอย่าง ใช่ โอ้ดีขึ้นเยอะ ได้ยินไหมว่าดีขึ้นเยอะเลย เอาตามตรงนะเดฟการที่คุณพี่หันกลับไปเข้าบ้านและลงมือทำทาโก้ใหม่ มันไม่ง่ายเลย เอาละข้ามจุดนี้ไปเถอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกเรารู้กันดีแล้ว เย่ จ้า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 ด่านแรกว่าไง ไม่ work แต่ใช้ได้อยู่ โอ้ไม่นะ potato ไม่ ว่าไงเจ้าหนูซ่อนระเบิดของฉันนั่นน่ะจากไปไวไป อย่าแกล้งสิเฮ้ยหาใช้เองไม่เป็นหรือไงดวงอาทิตย์เนี่ย หายากขนาดนั้นเลยหรือไง ไหนๆก็ด่านแรกขอติดเล่นสักหน่อยเถอะ ใช่มีข้อหนึ่งที่อยากจะบอกเพิ่งนึกได้ เราจะตกลงกันว่าเราจะไม่เติมนะครับเพราะว่าผมไม่ เอาจริงๆก็ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลย ไม่มีตังค์เลยจริงๆไม่มีตังค์เลยไม่ใช่แต่จะกินข้าวแล้วเนี่ย และคลิปอาจจะลงไม่ได้สม่ำเสมอขนาดนั้นนะครับเพราะว่า คือว่าผมมาฝึกงาน ใช่ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนว่าใกล้จบฝึกงานแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะใกล้จบฝึกงานแล้วก็เถอะแต่ว่า งานมันหนักมันเยอะถ้าเกิดวันไหนดีๆ ตื่นก็โทรศัพท์พร้อมๆหน่อยว่าจะมาอัดคลิปแล้วก็ลง แล้วก็ใช่ผม มีอยู่สองช่อง ช่องที่เอาไว้ดูนู่นดูนี่เล่น แล้วก็ช่องที่ ไว้สำหรับ cast เกมโดยเฉพาะ จบ ว้าวสองคลิป ใครมันทำแผนที่หล่นไว้ เบื่อเหลือเกินวันนี้ ผมจะลองทำเป็นคลิปแรก บ่นโวยวายอะไรพูดคุยตามปกติ ส่วนคลิปที่2ผมจะปล่อยให้ฟังเสียงเกมกันละกัน แต่ไม่มีภาคทับนะจ๊ะ เพราะใช่โหลด CapCut ไม่ได้ โหลดแอปตัดต่อไม่ได้ แล้วก็ นั่นแหละพื้นที่เต็มด้วย แต่จะหาคอนเทนต์ทำอ่ะ ทำไงได้ ถ้าเครื่องดีๆหน่อยผมน่าจะได้อัด RV ได้อยู่ แต่ผมเล่นไม่เป็นเลย แล้วก็กากด้วย ว้าว ไม่ซื้อได้ไหมอะเปลืองอะ
The zombies are coming.
เรื่อง โอ้ย โอ้โหบอกไปโซ่หน่อยนะวันนี้ ผมก็เล่นก็ไม่เข้านะก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ สมองฟังก็ไม่อยากฟัง โอ้แถวละห้าแถวละห้าต้นห้าแถว แล้วก็มีเงินอยู่5หลอดโอ้มันเป็นเลข555เหมือนชีวิตตอนนี้เลย ตลกเหรอ ไม่โหดร้าย น่าสมเพชด้วย สายพานอีกแล้ว ไม่อะมันทำบ้างไม่ได้ ไม่หนุกเลย เดี๋ยวผมก็ต้องขออภัยหลายๆคนด้วยนะครับที่การเล่นของผมนะ เราเป็นคนทำไป อ๋อที่เราผิดเพิ่ม เนี่ยแหละคือซุปเปอร์ตัวที่เราต้องการ เอาละเสาต้นที่สอง อัพไม่ได้เอาจริง จะ โอเคมัน15 นาทีแล้วนะเรายังไปไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย ไม่ข้าจะไม่ใช้สิ่งที่เจ้าให้มา
Zombies are coming.
เราขอจ่ายเงินไว้หน่อย สัก250 บาท อย่า แล้วก็ผมยังขอ อืม เออนั่นแหละเร็วๆอย่ามัวแต่หอบ อ้าว God man ขอบคุณมาก สคริปต์เลย จริงๆไม่จำเป็นจะต้องมานั่งสนใจก็ได้ว่ามันได้อะไรบ้าง เอาออก God เร็วๆ <coughs> อีก2 นาทีก็20 นาทีแล้วเนี่ย
Are coming.
ยังไม่พอยังไม่พอ ไม่ใช่สำเร็จนะ ช่องพี่แกครับเปิดคาตู้มา จะเติมก่อนแล้วเออแล้วเรื่องนี้เร็วๆ เรียบร้อยจบเกม โอ้6 วันนี่เป็น6 วันที่ยาวนานยาวนาน skip เลย โอ้อยากได้นะ แต่ใช่เราจะไม่ซื้อ ก็เอาเป็นว่าขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปแรกมีอะไรติชมกันก็ว่ากันมาได้เลย ถ้าอะไรทำได้จะปรับปรุงให้นะ ถ้าไม่ลืมนะ เล่นบทลืมไม่ใช่ No. Say goodbye.